เมื่อกษัตริย์ทุกองค์ของชาวอาโมไรและพวกกษัตริย์ของชาวคานาอันที่อยู่ริมทะเลได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในแม่น้ำจอร์แดนแห้งกษัตริย์พวกนั้นก็กลัวชาวอิสราเอลจนใจฝ่อกันไปหมด กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่ชาวอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปหมดทุกคนแล้วพระยะโฮวาก็สั่งให้เรียกผู้ชายสิบสองคนจากสิบสองตระกูลที่เลือกไว้ให้ไปเอาหินจากกลางแม่น้ำจอร์แดนมาสิบสองก้อนแล้วเอาไปวางไว้ตรงที่จะพักค้างคืนซึ่งหินพวกนี้จะคอยเตือนใจว่าพระเจ้าทำอะไรเพื่อชาวอิสราเอลจะได้เอาไว้พูดให้ลูกหลานฟังซึ่งหินพวกนั้นก็ยังอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้พอประชาชนข้ามแม่น้ำไปหมดแล้วพวกปุโรหิตจากตระกูลเลวีก็หามหีบสัญญาของพระยะโฮวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปต่อหน้าประชาชนตระกูลรูเบนตระกูลกาดและตระกูลมนัสเสครึ่งตระกูลก็จัดขบวนทัพข้ามแม่น้ำนำหน้าชาวอิสราเอลตามที่โมเสสสั่งไว้ข้ามไปยังที่ราบกันดารเยรีโคโดยมีกำลังพลประมาณ สี่หมื่น คนชาวอิสราเอลขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดนในวันที่สิบเดือนหนึ่งและตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาลติดเขตแดนด้านตะวันออกของเมืองเยรีโคพระยะโฮวาทำอย่างนี้ก็เพื่อคนจากทุกชาติในโลกจะรู้ว่าพระยะโฮวามีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็จะมาติดตามกันต่อครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ โยซูวาบทที่ห้า เมื่อกษัตริย์ทุกองค์ของชาวอาโมไรที่อยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนและพวกกษัตริย์ของชาวคานาอันที่อยู่ริมทะเลได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในแม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าชาวอิสราเอลจนพวกเขาข้ามไปหมดทุกคนกษัตริย์พวกนั้นก็กลัวชาวอิสราเอลจนใจฝ่อกันไปหมดตอนนั้นพระยะโฮวาพูดกับโยซูวาว่า
เจ้าต้องทำมีดด้วยหินเหล็กไฟ และทำสุนัตให้ผู้ชายชาวอิสราเอลอีกเป็นครั้งที่สอง
โยซูวาก็เอาหินเหล็กไฟมาทำมีดและทำสุนัตให้ผู้ชายชาวอิสราเอลที่กิเบอัตฮะอาราโลตเหตุผลที่โยซูวาทำสุนัตให้คนพวกนี้เพราะพวกผู้ชายอิสราเอลที่เป็นทหารซึ่งออกมาจากอียิปต์นั้นตายกันหมดแล้วในที่กันดารระหว่างการเดินทางหลังจากที่ออกจากอียิปต์คนพวกนั้นที่ออกมาจากอียิปต์เข้าสุนัตกันหมดแล้วแต่ทุกคนที่เกิดในที่กันดารระหว่างการเดินทางหลังจากที่ออกจากอียิปต์ยังไม่ได้เข้าสุนัตเลยชาวอิสราเอลร่อนเร่อยู่ในที่กันดารเป็นเวลาสี่สิบปีจนทางชาติตายกันหมดคือผู้ชายทุกคนที่เป็นทหารซึ่งออกมาจากอียิปต์และไม่เชื่อฟังพระยะโฮวาพระยะโฮวาสาบานกับคนพวกนี้ว่าพระองค์จะไม่ให้พวกเขาเห็นแผ่นดินที่พระยะโฮวาจะยกให้เราตามที่พระองค์สาบานไว้กับบรรพบุรุษของเราคือแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมายนั้นพระองค์จึงนำลูกหลานของพวกเขามาที่แผ่นดินนี้แทนคนพวกนี้แหละที่โยซูวาทำสุนัตให้เพราะพวกเขายังไม่ได้ทำระหว่างการเดินทางเมื่อทั้งชาติทำสุนัตเสร็จแล้วพวกเขาก็พักอยู่ในค่ายจนหายเป็นปกติ แล้วพระยะโฮวาก็พูดกับโยซูวาว่า
วันนี้เราลบคำสบประมาทของชาวอียิปต์ออกไปจากพวกเจ้าแล้ว
ที่นั่นจึงถูกเรียกว่ากิลกาลจนถึงวันนี้ชาวอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาลต่อและฉลองปัสกาบนที่ราบกันดารเยริโค ในตอนเย็นวันที่สิบสี่ของเดือนนั้นถัดจากวันปัสกาพวกเขาก็เริ่มกินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินกินขนมปังไม่ใส่เชื้อและข้าวคั่วในวันเดียวกันนี้ด้วยในวันที่พวกเขาเริ่มกินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินมานาก็หายไป ชาวอิสราเอลไม่มีมานากินอีกเลยแต่พวกเขาเริ่มกินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินคานาอันในปีนั้น ตอนที่โยซูวาอยู่ใกล้เมืองเยริโค เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนถือดาบอยู่ข้างหน้าเขาโยซูวาก็เดินเข้าไปหาและถามว่า
คุณอยู่ฝ่ายพวกเราหรืออยู่ฝ่ายศัตรู
คนนั้นตอบว่า
เปล่าเลยผมมาที่นี่ในฐานะนายทัพของพระยะโฮวา
พอโยซูวาได้ยินก็ซบหน้าลงกับพื้นคำนับแล้วพูดว่า
นายท่านมีอะไรจะบอกผู้รับใช้ของท่านครับ
นายทัพของพระยะโฮวาก็ตอบโยซูวาว่า
ถอดรองเท้าออกเพราะที่ที่คุณยืนอยู่นี้บริสุทธิ์
โยซูวา ก็ถอดรองเท้าทันที บทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับเมื่อกษัตริย์ทุกองค์ของชาวอาโมไรต์และชาวคานาอันได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในแม่น้ำจอร์แดนแห้งจนพวกชาวอิสราเอลข้ามไปหมดทุกคนกษัตริย์พวกนั้นก็กลัวชาวอิสราเอลจนใจฝ่อไปกันหมดทุกคนพระยะโฮวาก็สั่งโยซูวาว่าให้ทำมีดด้วยหินเหล็กไฟและทำสุนัตให้ผู้ชายชาวอิสราเอลโยซูวาก็ทำตามคำสั่งเพราะพวกผู้ชายชาวอิสราเอลซึ่งเป็นทหารที่ออกมาจากอียิปต์นั้นตายหมดแล้วในที่กันดารระหว่างการเดินทางซึ่งคนพวกนั้นก็ทำสุนัตกันหมดแล้วแต่ชาวอิสราเอลซึ่งเร่ร่อนอยู่ในที่กันดารเป็นเวลาสี่สิบปียังไม่เคยทำสุนัตเลยเมื่อทั้งชาติทำสุนัตเสร็จแล้วพวกเขาก็พักอยู่ที่ค่ายจนหายเป็นปกติชาวอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาลต่อและฉลองปัสกาบนที่ราบกันดารเยริโคในตอนเย็นวันที่สิบสี่ของเดือนนั้นถัดจากวันปัสกาพวกเขาก็เริ่มกินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินกินขนมปังไม่ใส่เชื้อและข้าวคั่วในวันเดียวกันมานาก็หายไปชาวอิสราเอลไม่มีมานากินอีกเลยแต่พวกเขากินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินคานาอันในปีนั้นแทนโยซูวาเห็นผู้ชายคนหนึ่งก็ถามว่าพวกเขาเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูคนนั้นตอบว่ามาที่นี่ในฐานะนายทัพของพระยะโฮวาแล้วเขาก็บอกให้โยซูวาถอดรองเท้าออกเพราะที่ที่ยืนอยู่นี้เป็นที่บริสุทธิ์นี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆมีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์กาลฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ หลังจากที่ชาวอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปหมดทุกคนแล้วพระยะโฮวาก็สั่งให้ พระยะโฮวาก็สั่งให้เรียก เรียกผู้ชายสิบสองคนจากสิบสองตระกูลที่รึ อืมเลือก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  เรียกผู้ชายสิบสองคนจากสิบสองตระกูลที่เลือกไว้ให้ไปเอาหินจากกลางแม่น้ำจอร์แดนมาสิบสองก้อนแล้วเอาไปวางไว้ตรงที่พักค้างคืน แล้วเอาไปวางไว้ตรงที่จะพักค้างคืนซึ่งหินพวกนี้จะคอยเตือนใจว่าพระเจ้าทำอะไรเพื่อชาวอิสราเอล พอประชาชนข้ามแม่น้ำไปหมดแล้วพวกปุโรหิตของตระกูลเลวี พวกปุโรหิตจากตระกูลเลวีก็หามหีบสัญญาของพระยะโฮวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปต่อหน้าประชาชนตระกูลรูเบนตระกูลกาดและตระกูลมนัสเสอีกครึ่งตระกูล ตระกูลรูเบนตระกูลกาดและ และ และตระกูลมนัสเสครึ่งตระกูลก็จัดขบวนทัพข้ามแม่น้ำนำหน้าชาวอิสราเอลตามที่โมเสสสั่งไว้ข้ามไปยังที่ราบกันดารเยรีโคโดยมีกำลังพลประมาณ โดยมีกำลังพลประมาณ สี่หมื่น คนชาวอิสราเอลขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดนในวันที่สิบเดือนหนึ่ง และพวกกษัตริย์ของชาวคานาอันที่อยู่ริมทะเลได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้แม่ ทำให้น้ำในแม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าชาวอิสราเอลจนพวกเขาข้ามไปหมดทุกคน โยซูวาก็เอาหินเหล็กไฟมาทำมีดและทำสุนัตให้ผู้ชายชาวอิสราเอลที่กิเบอัตฮะอารา ฮะอาราโลเหตุผลที่โยซูวาทำสุนัตให้คนพวกนี้เพราะพวกผู้ชายอิสราเอลที่เป็นทหาร ชาวอิสราเอลร่อนเร่อยู่ในที่กันดารเป็นเวลาสี่สิบปีจนทางชาติตายหมด โจรทางชาติตายกันหมดคือผู้ชายทุกคนที่เป็นทหาร ซึ่งออกมาจากอียิปต์และไม่เชื่อฟังพระยะโฮวา พระยะโฮวาสาบานกับคนพวกนี้ว่าพระองค์จะไม่ให้เขา พระองค์จะไม่ให้พวกเขาเห็นแผ่นดินที่พระยะโฮวาจะยกให้เราตามที่พระองค์ ในวันที่พวกเขาเริ่มกินพืชผลที่ได้จากแผ่นดินมานาก็หายไป มานาก็หายไป ชาวอิสราเอลไม่มีมานากินอีกเลย เมื่อกษัตริย์ทุกองค์ของชาวอาโมไรต์และชาวคานาอันได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำมัน ได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในแม่น้ำจอร์แดนแห้งจนพวกชาวอิสราเอลข้ามไปหมดทุกคน กษัตริย์พวกนั้นก็กลัวชาวอิสราเอลจนใจฝ่อไปกันหมดทุกคนพระยะโฮวาก็สั่งโม
Uh-oh.
ก็สั่งก็สั่งก็สั่งโมเสส โยซูวาโมเสสตายไปแล้วยังจะมาอะไรอีก พระยะโฮวาก็สั่งโยซูวาว่าให้ทำมีดด้วยหินเหล็กไฟและทำสุนัตให้ผู้ชายชาวอิสราเอล กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประ ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆ